เต่ามาใหม่เดี๋ยวรับน้องหน่อยเนี่ย
ไป
อ่ะ
นี่ตัวพี่เนี่ยเห็นไหมมันตดได้ด้วยเห็นปะกด spacebar ตด ไอเต่าลองตดดิ
อ๋อ โอเคโอเค
อันนี้แดดอันนี้แดดเอาไปจุ
แต่ถ้ามันหิวว่ามันจะเป็นแบบนี้แหละ
จุกจุก
ยอมเป็น hunter ก่อน
ไลยอนเป็นแค่
นะ
เรียบร้อย
นั้น
ฮะโดนผมโดนผม
ไม่จริงไม่จริง
ไม่ได้ตึง
เฮ้ยต้องมาหวัดดีทักทายกันก่อนนะ
นี่ หวัดดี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 นะหวัดดี
มาทักทาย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 
เฮ้ยแล้วสรุปเราไม่คุย
นะยอนหวัดดีนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วดิ
กันในเกมเหรอ
ไอ้กูโอ้คุณในเกมมันรู้
เต่าไปแอบดิเต่าอย่ายืนแช่ดิ
เอามันยืนไงอ่ะ
ไม่เราต้องออกมาจากตรงนั้นอ่ะ
พี่กดชิปพี่
อ๋อ
กดชิปวิ่งก่อน เห็นป่ะใน map มันจะมีเห็ดมีอะไรอยู่
อืม
และยอนอยู่ไหน
ไอเต่ามึงกล้าเกิน
และยอนอยู่ไหน
อยู่ไหนพี่อะอยู่ไหน
อยู่ในใจเสมอ
เต่าเห็นป่ะไอตรงซ้ายล่างมันจะมีค่าความหิวขึ้นถ้าเกิดมันหมดปุ๊บมันไอตัวเรามันจะลุกขึ้น
ฮะ
อ๋อ
เต่าต้องไปคอยแอบหลอยกินเห็ดเรื่อยๆ
เฮ้ย
แล้วใครแคบวะ
โหดูไม่ทัน
ไข่แงบนะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ทำไมไม่ได้ยินเสียงคนกด spacebar
กินหนึ่งที
กินหนึ่งที หลายๆ
อืม
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ทีก็ได้นายพรานตัวนี้ไม่ค่อยตึงกินหลายๆทีก็ได้
เฮ้ยผมหาไม่เจอจริง
อืม
ไอ้มาตัวนี้ไม่ค่อยตึง
นายพรานตัวนี้ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่
ผมเซตอยู่ผมเซตอยู่ผม
เฮ้ยกินเลยกินเลยไปไกลแล้วไปไกลแล้วไปไกลแล้วกินเลยกินเลย
สายเล่นเกม โหตรงนี้กวางเยอะ จัด
อืม
เฮ้ยมีคนท้องร้อง
เฮ้ย เฮ้ยไม่
เอาเฮ้ย
ไอ้ท้อง
เอาเฮ้ย
ไม่มี
ร้อง
เอากูกินไปแล้วกูกินไปแล้วมันอะไรอ่ะ
ละ
นี่ไง
กูกินไปแล้วอะไรอ่ะเฮ้ย
จะเจ
เอาเฮ้ยค่าความหิวกูมันเต็มแล้วอ่ะมึงได้ยังไงอ่ะ เนี่ยไปแล้วจู้ไปแล้วจู้
จะเจอยู่เฉย
ไอ้เหี้ยยอนไอ้สัตว์เมื่อกี้เฮ้ยจะกูจู้ฟังไอ้เฮ้ย
โอ้ยจะจุก จะ
ๆโดนผม
เฮ้ยเกมบั๊ก
เฮ้ยทำไมยิง
เมื่อกี้ผมกินไปแล้วทำไมตัวผมยังยืนอยู่วะ
อื มบักอะไรครับ
โอ้โหไม่แฟร์ อยู่ไกลเต่าอยู่ไกลกินได้ชิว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 อยู่ไกลจัด
อืม การปลอมตัวผมอะ สปาย
สปายวายคูลเลอร์
ระบาย
อืม
มายุรา
ไอ้ยอนมันอยู่กับใครอ่ะไม่มีใครอยู่แถวนั้นนะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไอ้ยามันก็อยู่ในระยะไกลมันก็ต้องเช็คในระยะไกลครับชาม
เต่ากินเลยอยู่ไกลจัดโอ้โหอยู่คนละครึ่งแมปเลยอ่ะกินเลยชิวๆแล้วกู stream snipe ไง
ไหน แล้วตัวนี้ใครเนี่ย
แถวนั้นมันมีใครที่ไหน
อยู่
โอ้โหได้ผ่านแคมป์ได้ผ่านแคมป์ โอ้ เนี่ยเต่านายพรานแคมป์เป็นเงี้ย มันจะไม่ไปไหนเลย
งั้นผมก็สบายเลยดิ
ถ้ามั่นใจก็ยิงโอ้
อืม
ไปไหนแล้ว
แล้วนายพรานจะเห็นเห็ด
ไอ้ตัวนั้นไปไหน
โอ้
เราปะ
วะนะ
พี่เอกผิวจัด
ผิวเกินผิวเกิน
เพียงผิวจัด
ผิวเกินเฮ้ยไปไหนแล้ววะ
ไอ้ยอนมันหาใครอ่ะมันไม่อยู่ได้อยู่เจอใครเลยน่ะไอ้ยอน
และโดน
เฮ้ย
เฮ้ยยิงมั่ว
กูแค่นั้นแหละไอ้สัตว์
ต่อ
โอ้โหโคตรไกลเลยเวน
เต๋าฆ่ามันเต๋าฆ่ามันเต๋าฆ่ามันเต๋า
ไล่หวดไล่หวดไล่หวด
อะไร
ฆ่ามันราคามันในตัวมันตัวแดงๆมันตัวแดงๆขาเต๋าฆ่า
วิ่ง เต๋า
เหยียบ
มันฆ่า
โอเค
มันเข้า
มันเต๋า
ผมดัก
กระท่อมได้
วิ่งผม
หน้า
เหยียบมัน
ซัด
ด้วย
เข้ากระท่อมได้เต๋า
เลยเต๋าซัดเลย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 
ดักหน้า
เฮ้ย
ป้าบตัว
ซัดเลยโอ้โหหลับเลย
โอ้นายพรานอย่างอ่อนน่ะเอาจริงๆนายพรานไม่ไหวว่ะ
อืม ไม่ไหวนะอย่างเงี้ย
แล้วผมตึงมาจานผมตึงก็เปล่าแค่นั้นแหละ
ฝีมือ ตึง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 
กลาแล้วครับทักทายผมหน่อยครับเฮ้ย
ยาฮู ไปครับ
อยากเจอคนเก่งว่ะ
ยาฮู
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 อย่าฮือ
พี่เอกอยู่ไหนอะทุกคน
ที่ไหนไม่รู้
พี่เอกไปไหนแล้วอะ
เฮ้ยเห็ดไปไหนหมด เฟกแอบปรับเห็ดน้อยนะ
ไม่ได้แปลก
โอ้โหเกินไปพี่
อืม
เฮ้ย ไอตัวไหนนะ โดนกูก่อนเลยหนึ่งตัว
เฮีย เห็นได้ไงวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
โดนกูก่อน
เฮ้ย
โอ้โห
เลยหนึ่งตัว
เห็นได้ไงวะ
โดนกูก่อนเลยหนึ่งตัว
โอ้ SoHo ตาดีเกิน
เฮ้ยหาเห็ดไม่เจอใครเอาเห็ดไปซ่อน
เหลือเชื่อ
เฮ้ย
โอ้ยเห็ดอยู่ไหน
เอ้ยมึงต่อหน้าต่อตาเกินเลยเต่า
ไอ้นี่ต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตา
เห็นด้วยอ่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเห็นแล้ว
เอ้ยยอนยอนไม่เนียนยอนตั้งใจเล่นหน่อยดี
โอ้โห
อะไรคนตายคนแรกมันมีสิทธิ์พูดด้วยเหรอ คนตายเงียบๆครับคนตายพูดไม่ได้
ไป
โอ้โห
ไปไป ไป
โยนเกม
คือไปแจกเลือด
ไป
อ่ะยอน
เขาเยอะเกินอ่ะ
โดนผมแค่นั้นแหละ
คือไปแจกเลือดเขาเยอะเกินเขาเลยยิงมั่วได้อ่ะ
ไม่ได้
คือตายคนแรกคือไม่มีสิทธิ์พูดไม่มีสิทธิ์พูด
ไม่เกี่ยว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 
อันเย็นเป็นกวางว่ะให้เป็นผู้ล่าว่ะ
ไอ้ขี้ขวามันทำอะไรได้อะพี่
โดนกูหมด
ที่ขวาเราจะดูว่าเราจะหาเหตุได้แล้วก็จะรู้ว่าผู้ล่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะมันจะมีระยะบอก
คลิกขวา สแกน
อ๋อ
มันจะสแกนบอก
มันจะสแกนบอก
โอเค
กูเปิดไปกูซัดเลยใครกูเจอใครกูซัดเลย เฮ้ย
ไหนอะไหนอะซัดดิซัดเลยซัดเลย
ซัดไม่ได้หรอกซัดไม่ได้หรอก
ซัดเลยซัดเลยตรงนั้นอะ
ใจเย็นๆผมไม่รีบผมไม่รีบ
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำลูก
ไปอาบน้ำรอซะแล้วนักเลงเกิน
อื ม
ลูกชายลูกชาย
ครับหรอ
ครับ
กินได้นะ
ครับ
กินได้นะไม่ต้องรีบนะ
แคมป์ผีแคมป์มันจะเป็นอย่างนั้นแหละพี่
ไอ้กวางตัวนี้มันเดินหนีวะมันแปลกๆเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครกินวะแล้วแม่งผมอยู่ตรงใกล้ๆคนกิน
โดนกูโดนกูโดนกูก่อน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยคนมากินข้างๆผมอย่างเหี้ยเลย
โดนกูก่อนเฮ้ย
แย่จัด
โดนกูไปก่อน เฮ้ยสองตัวนี้แหละกูไอ้สองตัวนี้แหละ
ใครอ่ะใคร กินข้างๆผมอ่ะ
<laughs> กูไอ้สองตัวนี้แหละ
กูจะหลุด
มันจะมีคนเดินหนีสักคนหนึ่งแหละไอ้สองตัวนี้แหละ
สองตัวไหน
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวมันก็หิวเดี๋ยวมันก็หิว
อืมใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้ตัวนู้นไว้ก่อน เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละแสดง
<laughs> ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
กูยิงหาไปก่อนหนึ่งตัว
เอา มั่วแล้วยิงมั่วแล้วก็
ก็ใจร้อนไป
ก็ใจร้อน
ใจร้อนเกินใจร้อนเกิน
ใจร้อน
มึงไปอาบน้ำหมอไอ้ตัวเนี้ย
พี่เอกก็กินน้ำ พี่เอกก็กินน้
<chuckles> เดี๋ยว
พี่กินน้ำหมอ
ำพี่เอกก็คอแห้ง
คอแห้ง
กูจะรอจนกว่ามันจะจมน้ำนะไอ้เนี่ย
อืมเดี๋ยวเลือด ไม่ใช่ไม่ใช่มั่วแล้วมั่วแล้ว
รอได้ไม่รีบ
มันจะไปใช่ได้ยังไง
เงียบ
เฮ้ย
พี่คอมแบบมันไม่มีอะไร
เห็ดอร่อยจุงเบย
อร่อยมากไหมอร่อยมากไหมอร่อยมากไหม
อร่อยจุงเบย
กูอยู่โซนนี่แหละ
ยังไงยังไงโอกาสสุดท้ายแล้วนะโอกาสสุดท้าย
เห็ดอร่อย
ไม่โอกาสสุดท้ายไม่โอกาสสุดท้ายครับ
แล้วนะ โอกาสสุดท้ายทีเดียวคือไปแล้วนะ
กูว่า
โอกาส
อย่าเพิ่ง
แกงนี่แหละ
สุดท้ายไหมครับ
อย่าพงกอย่ามางกหัวเยอะพี่
อืม
กูว่าแกงนี่แหละ
แก๊งป้าหินแล้วเปล่า
ไปไหนอะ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 
เฮ้ยเอ้ยโอ้โหรู้ได้ไงอ่ะ
อย่ามาแอค อย่ามาแอคอย่ามาแอค
<laughs>
มันบอกพี่มันบอกว่าเรากินแถวแถวไหนถ้าแถวนั้นมีแค่เราตัวเดียวเขาก็รู้เลยว่าคือตัวนั้นแหละ
ว่าแกงนี้แหละดูทรงแหละ
อืม
กันเซนส์ดีเกิน
ก็เซนดีจัดอะตอนนั้น
อุ้ยทำไมเห็ดมันก็เยอะนี่หว่าทำไมผมเดินไม่ค่อยเจอเลยวะ
ไอ้นี่มันหันหลังให้กูอะ
เห็ดมันก็เยอะเห็ดมันก็เยอะ
ไอ้ยอนไอ้นี่หันหลังให้กูอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนั้นนะผมบอกให้
มันมีตัวเดินหนีด้วยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไอ้
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนตัวหนีตัวไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ผมใบ้ให้ว่าโอ้โหไกลเลยว่ะอาจารย์
โอ้ไม่หิวด้วยว่ะไม่กินด้วยว่ะเฮ้ยแข็งเกิน
ไม่หิวไม่หิวมันก็ไม่หิว
พี่เอกดักหน้าบ้านเลยพี่ดักหน้าบ้านเลย
จากหน้าบ้านเลยเหรอ
จบจบไป หน้าบ้านเลยหลังไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้
หน้าบ้านหลังไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยไม่กินเลยเหรอตึงเกิน
มันไม่หิวก็มันไม่หิว
พี่ต้อง ขยับไปใกล้ๆแล้วพี่เตรียมแปลงร่างขยับเลยขยับเลย
กูเข้าบ้านแล้วกูเข้าบ้านแล้วกูเข้าบ้านแล้วกูรอบ้านเจอกันแค่นั้นแหละ
เฮ้ยโอ้โหติ๋ม
เกินในทานออกล่าครับในทานโดนล่าแล้วเนี่ย
กูเข้าบ้านแล้วกูเข้าบ้านแล้วกูรอหน้าบ้านเลยชิวๆ
โอ้โหกลัวเกินกลัวเกินกลัวเกิน
แล้วกูกินยับ
กลัวเกินกลัวเกิน
กูกลัวกูกลัวแล้วกูยิงเลย
เฮ้ย
กูยิงกูยิง
<laughs> บ้านอยู่ไหน
แล้วกูเตรียมเข้าบ้าน
บ้านอยู่ไหนบ้าน
มาแล้ว
เอา
อยู่
โอ้
พี่เอกดัก
ไหน
ยบ้าน
เอ
หน้าพี่เอก
ไก่
บ้านอยู่
ดักหน้า
มาก
ไหน
พี่เอกดักโดน
า
บ้านอยู่ไหน
โดน
ไม่เชื่อ
โดน
เอา
ไม่ได้ตึง
บ้านอยู่ไหนนะ
เจอก็ไม่ได้ตึงเจอก็ไม่ได้ตึงโดนพี่
ไม่
สู้
เอกผม
ได้ตึงไม่ได้ตึงไม่ได้
โดนพี่เอกผม
หาพี่เอกไม่เจอ
ตึง ไม่ได้ตึง
เชี่ยกูหาพี่เอกไม่เจอว่ะเหลือจะเชื่อ
ก็ผมอยากตึง
พี่เอก พี่เอกโหดเกินว่ะจาน
ปรับเสียงดังๆ
ต้อง ถ้ามีกวางกินใกล้ๆกล้อง
เต่าไปไหนเต่าไปไหนเต่าไปไหน
ขึ้นสแกนวางกล้อง
มันจะเตือนครับ
เทสหน่อยสิ
ไหนวะพี่ต่อเจอ
อย่ายิงมั่วนะถ้ายิง
โอ้เมาส์ไววะ
เดี๋ยวเลื่อนรถนะพี่
มั่วคือเลื่อนรถเลยนะ เลื่อนหลอดแดงข้างบนอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยใครกินอ่ะ
เฮ้ย แง้มเลยนะ
ใครกินนะ เต่าอยู่ไหนอะเต่า
อ๋อถ้ากินเสียงมันจะขึ้น อ๋อ
กินเพลินๆ
ยกล้อ
กินชิวๆกินชิวๆ
โอ้ยแล้วใครไปกินล่ออะโหล
กินชิวๆ โอ้ยป่านี้มันสงบเสงี่ยมจังเลยเว้ย นายพรานมีตัวตนเปล่าวะ
พี่เต๋า พี่เต๋า
กินพังผมกินพัง
จะหาใครเจอไหมนะ
โอ้อย่างไกล
เต๋า ทีละเสียงพี่ทีละเสียง
ได้เราต้องเอาที
ตามทีละคนตามทีละคน
ต้องทีละเสียง
ละเสียงอ่ะอย่าไปหวังว่าเห็นตรงนู้นแล้วไปแล้วยิงมั่วแล้วไง
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ย
เลื่อนรถแล้วไง
แล้วกูกินเละเทะแค่นั้นแหละ
ต้องตามทีละตัวพี่ไม่งั้นหันให้หัวปั่นไปหมดอ่ะ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยใครยกล้ออะไรอ่ะ
กูยกล้อรอรักเมื่อกี้ เต่าไปไหนแล้ววะ
มีคนยกล้อด้วยนะ
ไอ้ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ยากอยู่ยาก
ยากพี่ยากยากยาก
ไม่ยากไม่ยากเราทำให้มันยาก
อยู่ เฮ้ยแล้วใครวิ่งมา
เฮ้ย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 
เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะไอยอน
ไอยอน
ไอยอนตาย
ไอยอนไอยอนอย่าไปเจอเพื่อนสิยอน
หนึ่งตัวก่อนหนึ่งตัวก่อน
ไอยอนอย่างกากเลยว่ะจาน
โอ้ไอยอนโยนจัด โอ
หนึ่งตัวไป
้
แม่ง
แม่ง
ก่อน
เอ๋ยไม่ยิงวะพี่เฮ้ยพี่ไม่ยิงเหรอ
เหี้ย แม่งเหี้ย มันเหี้ยจริงจานไอยอนอะผมบอกให้
ไอยอนมันโยนนะ
มันโยนอะไรแม่งวิ่งมาอยู่ตรงผมแล้วแม่งก็ยกล้ออยู่ตรงหน้าผมเนี่ย
เฮ้
ผมแค่ยกล้อของผม
ย
พี่เต๋ายิงเลยพี่ตอนเลย
เฮ้ ย
ยิงเลยพี่พี่เต่ายิงเลย
พี่เต๋ายิงเลยตึงเหรอเอาพี่เอกโมโหตึงเหรอ
ยิงเลยพี่ตัวนี้แหละอีกตัวหนึ่งพี่ใกล้ๆกันยิงเลยพี่เต่า
เฮ้ย
มันใจก็ยิง
รอก่อนนะ
เลือดจะหมดนะเต่าเลือดจะหมดนะ
มีสักตัวสองตัวด้วยแหละ
มั่นใจก็ยิงเลยมั่นใจก็ยิงเลย
อืม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แปลก
มีคนยกล้อ
แปลกแปลก
ยกล้อแล้วพี่เต่า
โยกโยกจานโยก
เฮีย
โอ้โหไม่ถึง
เนียนเจีย
อ๋อพี่เต่าคา
เนียนเจีย
ไอยอนมันทำแบบเมื่อกี้จานแม่งวิ่งไปยกล้อตรงตัวผมให้เต่ายิงผมแต่เต่ายิงมันไง
บ้าง
โอ้โหมันทำไม่เป็นไอยอน
ก็
โอ้โหแล้วจานเจจะเอาจริงเห
อ่ะ ไม่เล่นนะรอบนี้
ขออนุญาตได้เลย
รอ
มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพัน
ผมเอาจริง ศักดิ์ศรีเป็น
โอเ
เดิมพัน
เดิมพัง
ค
เธอมาทักทายกูหน่อยดิสักคนหนึ่ง
ไม่ทันละ
ไม่มีใครมาทักทายเลยว่ะ ไอพวกกลัวแพ้นะ
ไม่กลัวไม่กลัวก็ทักทายอยู่
เจอใครผมซัดเลยแค่นั้นแหละผมไม่กลัว
แล้วใครเขาวิ่งวะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
วิ่ง
เฮ้ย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 
วิ่ง จุกจุกผมจุกพี่เอกผมจุกอยู่ผมจุกอยู่
<laughs>
ผมเอวดีผมเอวดีโดนผมจุกโดนผมจุกโดนผมวนพัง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  ยิงผมไม่โดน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 เลยไม่โดนเลยไม่โดนเลย
แล้วกูตามติด กูตามติด ไม่โดนแต่กูตามติด
ไม่โดนเลยตามติดแต่ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโดนผมจุกยับโดนผมจุกยับโดนผมจุกพังโดนผมจุกพัง
จูเก่งเหรอมึงอ่ะจูเก่งเหรอ
โดนผมจุกพังผมจุกพัง
จูเก่งเหรอ
ผม จุกเก่งไงยอน
จูเก่งเหรอยอน
ไอ้เหี้ย
กูเมมเลยทุกการเคลื่อนไหว
เอ้ย แต่เจอเอาจริงพี่เอก
เอาจริงเอาจริงกูเมมจัด
พี่เอกช่วยผมด้วย
เฮ้ย กูเห็นแล้วกูเห็น
พี่ต่อ
กูเห็น
กูจู
กูเห็นอีก
จุก
กูจู
พี่ต่อ
กูเห็น
ภาคสองกูจูภาคสอง
กูจุกพี่ต่อจุกติ๊กซักพี่ต่อกูติ๊กซักพี่ต่อกูติ๊กซักพัง
จูภาคสอง กูจู
มึงจุกเหรอ
กลับ
โดนทอง
มึงจุกเหรอ
โดดกลับ
ครับ
มึงจุกเหรอ
กูจูกลับ
เอวดีเอวพี่ผมดีเอวเต่าดีจุก
จุกเร็ว
เอวมึงดีเหรอเอวมึงดีบ่
จุก วนหินวนบ้านวนต้นไม้พี่
ป่าคือสถานที่ของผม
เอวมึงดี
จุก
ป่าคือสถาน
มากไหม
จุกจุกวนพี่เต่าวนวนพี่สวยสวย
ที่ผมป่าคือสถานที่ผม ป่าคือสถานที่ผม
มึงดีเหรอ
ป่าคือสถานที่
สวยพี่เต่าสวย เต่าสวย
ป่าคือบ้านผมป่าคือบ้านผมแล้วจุกกูจุกต้นไม้พังกูจุกต้นไม้ยับ กูวนเป็นโดนัท
พี่เต่าจุกพัง
อยากเจอก็อยากเจอ SoHo อยากเจอ SoHo อ่ะ
พี่เต่าจุกพัง
SoHo อยู่ไหน spoil ดิไอยอน
อยู
ไก่ลพี่ไกล
ฝั่งเหนือฝั่งเหนือ
ทางเหนือเลยเหรอได้ผมไปแล้ว
ใช่
อืม
ผมเฮ้ย
อยู่ฝั่งเหนือครับจาน
ไว้แก๊ง 3-4 ตัวนี่แหละ
แก๊ง 3-4 ตัวโอ้โห
โซโหชอบเล่น step บ้านเว้ยกูบอกเลยโซโหชอบเล่น step บ้าน
มั่นใจก็ยิง <laughs> มั่นใจก็ยิง
โซโหชอบไปเล่น step บ้าน
สเต็ปบ้านเหรอ
เดี๋ยว กูรอก่อน 3-4 ตัวนี้แหละ
<laughs>
โซชอบเล่น step บ้านกูบอกเลย
อืม
เฮ้ยผีขามผีขามพี่เอกผีขามไม่
รอ
เฮ้ย
ตึงไม่ตึงผีขามไม่ตึง
แถมยับ
แคมป์ยับเลย
ไหนวะตัวนี้เหรอ
อืม
นี่ยังไงกูเปิดก่อนกูเปิดก่อน
เฮ้ยไม่ได้แล้วหัวหมุนแล้วหัวหมุนแล้วหัวหมุนแล้ว
เฮ้ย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 
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าจานเอาดีๆเอาดีๆนะ
ไอ้กูเห็นกูเห็นกูเห็น
เฮ้ย
เฮ้ย
กูเห็น
พี่เอกพี่เอกจุกนิดเดียวพี่นิดเดียววนไปพี่วนไปพี่สวยเร็วเร็ว
สเต็ปหิน สเต็ปหิน
กูเห็นกูเห็น ไปไหนต่อ
สองแล้วเหรอ
นี่สามศพด้วย
ไอ้
สามศพด้วย
ไอ้กูยังไม่น่าวิ่งมาเลยวะน่าสแกนไปก่อนวะไอ้เหี้ย
พี่เอกก่อนแป๊บนึง
ก็มา
ยาฮู
โอเคทักทายทักทายพี่เอกทักทายพี่เอก
ไปทักทายพี่ทักทายพี่
โอเค
ไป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 
ผมนะมีสี่เขานะ
สองเขา
เฮ้ยอะไรอะไร
กินยงกินหญ้าดีกว่าสบายสบายสายจานเจโยโย่มาจับ
ผมกินเห็ดเลยไม่กินหญ้า
เวอร์ปลายอน
ใครเขากินกันหญ้าไม่มีหรอก
แกน อืม
กินเห็ดเลย
ยอนเอาดีๆ
ผมกินเห็ดยิง
พี่แกจะไม่ไหวเอานะ โอ้พี่เอกเล่นเงียบจัดน้องๆ
เบรกผีแคมป์
ไม่ได้แคมป์ไม่ได้แคมป์เฮ้ย
งึบงับ
ผีแคมป์เกิน
งึบงับ
ไม่ได้แคมป์ไม่ได้แคมป์
เฮ้ยมีคนท้องร้องใครท้องร้อง
เฮ้ยใคร
<laughs>
เอาเหี้ย
เฮ้ยยิงบอลแล้วยิงบอลแล้วยิงบอลแล้ว
ตัวไหนท้องร้อง
มัน
เฮ้ย
ว่าเลยว่าเลยว่าเลย
บั๊กเหรอ
มาบักอะไรพี่บักอะไร โอ้พี่เอกอยู่ไกลจัดกินเพลินๆกินเพลินๆ
เฮ้ย
ไกลจริงไกลจริง
กินเพลินๆ
พี่เอกยังไงพี่เจอหรือเปล่า
เอ้ย
กิน
โอ้โห
เฮ้ย
เพลินๆกินเพลินๆกิน
ยับเลย
เอออะเอออะ
เพลินๆ กินเพลินๆกินเพลินๆพี่เอก
อืม
เอกพี่เอกพี่เอกพี่เอก
อยู่ไหนวะ
<laughs>
โอ้โหพี่เอกครับผม
กูไม่ได้แคมป์
พี่เอกแคมพังเลยเหรอยอน
พี่เอกโซนผม
โอ้โห โซนหนักพี่เอกแกก็โซนหนัก
เม็ดเดียวไปเลย
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
มึงหลบหน่อยดิมึงโจมมึงจุกหน่อยยอน
อืมผมโยกแล้วเอวเคล็ด
เหมือนที่มึงจุก เหมือนที่มึงจุกกูอะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยทำเป็นเล่นนะ
ทำเป็น
เฮ้ย
เลือดพี่เอกจะหมดแล้วนะ
เล่นนะ เอ้ยพี่เอกยิงอะไรไปยิงอะไรมาพี่
อยู่ไหนวะ
อืม
เอกไปยิงอะไรมาพี่
ไอเนี่ยแหละ
โอ้โหเต่า
พี่เอกแกเซนส์ดีเกิน
โตหน่อยดิ
อันเจแบกไปจาน
ได้
แบ่งหน่อยแบ่งน้องๆหน่อยครับ
ส่วนผมเชื่อใจผมเชื่อใจ
แบ่งน้องๆหน่อยเร็ว เฮ้ย เอาน่ามันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ
โอ้
ไปแล้วจู้เอ้ย
เฮ้ยโอ
ไปไหนจ๊ะ จะไปไห้นจ๊ะ
ไม่โดนอ่ะ
จะไปไหนจ๊ะจะไปไหน
เกิน
จะไปไหนครับน้อง
ไอโซโหรู้ดีเกิน โซ stream snipe กูละ
ไม่มีไม่มี
ด่านนี้โคตรยากเลยพี่
มีระเบิดบ้างวะถ้าระเบิดอะมันแล้วเต่าเป็นต่อวะ
เอาไอ้ผมเป็นอีกแล้วอ่ะ
ไม่เต่า โดนพี่เต่าโดนแน่
<chuckles>
สวัสดีพี่เต๋าก่อนพี่อันนี้ผมเอง
ตก
สวัสดีพี่เต๋า
สวัสดีกัน
ตกนะตกไว้นะ
อันนี้กูนะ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 
มันมีตกไว้นะ
โอเคมีตกด้วย
ใช่
ประสบการณ์การล่าสัตว์มา75ปีของผม
75 ปีน้อยไป
อ๋อตันเจไปทำอะไรตรงนั้นล่ะ
เขาบอกว่าที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุด
จาน
อืม
มีคนอันตรายเพราะฉะนั้นกูต้องดูแลกูเห็นมีคนอันตรายอยู่
คน คนตูดลุกสู้ ผมกินล่อให้แล้วกันสงสาร
มีคนได้รับอันตราย
สงสารจัด
กูไปแล้วจู้
มีคนได้รับอันตราย
มึงรู้เหรอว่ากูอยู่ตรงนั้น <laughs> ยอน
คือสงสารจัดอะ
เฮ้ยอยู่ไกลอยู่ไกลกินได้ตอนนี้กินได้ชิวๆอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล
ไม่จานได้จานเห็นจานต้องกินล่อเว้ยแล้วอยู่ใกล้พวกเย็บผมเห็นมันอยู่เขาอยู่ใกล้จานอะพวกผมเลยล่อให้อ่ะ
นี่เนี่ยผมกินรอให้แล้วเนี่ยผมกินรอให้แล้ว ไม่มาด้วยไม่มาด้วยไม่มาด้วยเต๋าเต๋าไม่กินล่อเต๋า ยอนมึงรอดแล้วยอนมึงรอดแล้วมึงออกมาได้ยอน ไล่เต่าสงสัยเกินกูกินล่อให้อีกอันนึงอะยอน ยอนยอนออกมาก่อนยอน ไอ้ยอนเงียบจะแตกแล้วยอนจะแตกแล้วกินให้ยอนกินให้กินให้
ไอยอนเหี้ยไอยอนเหี้ยแทบแตกอะเมื่อกี้
กูสงสารไอ้ยอนกูสงสารกินพังเลยนะยอน
เล่นกับจานเจกับเต๋ากับยอนเนาะ
ผมยกมือไหว้เลยผมยกมือไหว้เลยนะคุณครับ
ไอ้ยอนกินเลยมันมาฝั่งกูแล้วยอนกินเลย
โอ้โห
รอให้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 เขา
โอ้โห
มาฝั่งกูแล้ว
จิกพื้นแทบแตกเลย
กินพังพวกผมกินพัง
เหี้ยหาไม่เจอว่ะ
ยะ
ไอยอนมึงต้องรอดเว้ยอยู่ใกล้จานเจแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
อ่ะแล้วยิงมั่ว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 แล้วเต็มตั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 วแตก
ไอ้เหี้ย
คือเต๋า
แล้วเราตกลงอ่ะแล้วกูอยู่หน้าบ้านกูอยู่
แล้วกู standby แล้วกู standby
แล้วกูรออยู่หน้าบ้านเลยแค่นั้นแหละ
วิ่งเอาไอ้เต๋าโดดไอ้เต๋า เต๋าโดดเหว
แล้วจานเจเป็นเนี่ยเอ้ยมีแทบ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 
โอ้ยกับดักกับดักกับดักโอ้ย
ไปก่อนเลยเหี้ย
ไอ้ตัวนี้ SoHo แน่นอนตัวนี้
กับดักกับดักกับโอ้ย
ไปละจู้
โอ้ยไอ้เหี้ยเหยียบแถบโอ้ย
อุ้ย
โดนกูหมดโดนกูหมดใครกำลังเหยียบแถบมาโดนกูหมด
เฮ้ย
กับดักเยอะเกินแล้วแน่มีคนเหยียบ
แถบมันเยอะจังวะ
เยอะจริง
วิ่งมาทางไหนก็โดน
เยอะจัดเลย
อืม
แต่มันไม่ตายมันไม่เหมือนระเบิดตะกี้คือมันไปเลยอะระเบิดอันนั้นอะ
อยู่ไหนกันนะ
กินหลายแซ่บหลายกินหลายแซ่บหลาย
กินหลายแสบหลายแมนบอ
อืมกินหลายแซ่บหลาย
เอ
แซบหลาย
๊
แซ่บ ระวังแถบนะอุ้ยยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
เฮ้ยแล้วยิงแล้วก็ยิงมีคนยิงมั่วมีคนยิงมั่ว
คนยิงแล้วนะ
กูยิงพังหมดแหละไม่สนใจใครทั้งนั้นแหละ
<chuckles>
เฮ้ย
กินหลายแซ่บหลาย
นี่ อยู่ไกลมากอยู่ไกลมากอยู่ไกลมาก อยู่ไกลมาก
อืม ฟรีเลยนะอย่างเงี้ย
ไปสองเอ้ยตัวนี้ขยับแปลกๆมึงมูแปลกๆมึงมูแปลกๆมึงมูแปลกๆมันไม่เดินสายหน้าสายหลังอย่างนั้นตัวนั้นน่ะ
เอ้ย <chuckles>
<laughs> มันผิดธรรมชาติ
มันผิดธรรมชาติของกวางนะจ๊ะ
มองไม่เห็นอะอย่างเงี้ย แล้วกินพัง
กินพังเหรอกินหน่อยกินหน่อยแล้วย้อนกินหน่อยแล้ว
เงียบ
เขากินกันจนอิ่มแล้ว
เฮ้ยเฮ้ ย ว่าแถวโซนนี้แหละ
นิ่งไว้ย้อนนิ่งไว้นิ่งไว้น้อง
แถวโซนนี้แหละโซนนี้แหละโซนนี้แหละ
นิ่งไว
โซนไห้นไม่มีครับ
เฮ้ยขอกินหน่อยเว้ย
จะเป็นโซนนี้โซนนั้น
ฉก
กินยับเลย
อะไร
แล้วนะ
เว้ยกินยับเลย
ก่อน
โดนฉกเอ้ย
เว้ย
แล้วก็ผมไปผม้วิ่งผมยกล้อผมจุก
เอ ยกูพังจุก
มึงจุกหน่อยดิยอน
ย้อนจุก
ผมจุกผม
จุก
จุกกูหน่อยจุกกูหน่อยขอให้มึงจุกกู
จุก จุก จุก
มึงจุกกู
<laughs>
แม่งหินเล็กไปหน่อยวะ
ทีเล็กไปหน่อยหรอ
ไม่ยอมกินพี่เอก
เออทิ้งกูยับเลย
โอ้ไกลเลยอะ
พี่เอกนี่อยู่ฝั่งนี้แหละกูบอกเลย
ไกลเลยอะ
อยู่ฝั่งนี้แหละ
อยู่ฝั่งไหน
ไกลเลยอะ
ไปฆ่าคนเล่นด้วยกันก่อนโอ้พี่การเจอ
เออ
พี่เต่าเขาก็เพิ่งเล่น
ก็ว่าไอ้เต่าเกิน เต่าเขาก็ต้องเรียนรู้ฝึกฝน และหิวจัดไง
ไอทีมอะ
มีคนหิวจัดไง เนียนมากมั้ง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  เนียน สเต็ปกระโดดแล้วย่อ้นะ
โอ
ติด GPS
ระเบิดต้องเข้า
แล้วผมมาแค่นั้น
โซโหโดนผมแค่นั้นแหละ
พี่เอกหมด easy อีกแล้วไม่มีระเบิดไม่มี
โอ้โหไม่มี
หมด easy
อะไรเลยพี่
ระเบิดไม่มีแถบอะไร
อะไรโอ้
เอก
เลยโอ้โห
ไปรีบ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 หนีรีบรีบหนีไปไกลครับรีบรีบหนีไปไกลครับ
ไอยอมบอกหลับตาเล่นก็ไหว ไอยอมบอกหลับตาเล่นก็ไหวพี่
ไปไกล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 ครับไปไกลไกลครับไปไกลไกล
เกินไปพี่
ว่าผมไกลผมไปไกลมากครับ
ครับ ไกลโพ้นไกลโพ้นเลยนะ
ไปไกลมากๆครับไปไกลมากๆครับ
แอบครับ แอบครับ
ยะ กระโดดโชว์ทีนึง โอ้โหมายืนแคมป์ตรงกลางทุกคนว่าไง
อะไร
เฮ้ยจานเจกินทำไมอ่ะ
เฮ้ย
จานเจกินทำไม
จังหวะชุลมุนก็กินด้วยดิ
กินด้วยคนดิ หลอด
กินอีก
ไปก่อนไปก่อนเลยไปก่อนเลยนี่ผมยิงหมดด้วยไม่ต้องสนไม่สน
เลย โอ้โหพี่เอกแกสแปมใส่กูเลยว่ะ
ไม่ใช่ผมก็ซัดแค่นั้นอยู่ไหนกันนะ ไม่มีใครหิวเลยเหรอ
ยอนก็แซบเกิน
ผมก็แอบเลือก
ทำไมนี่มันหันมาเลยวะยิงหมดไม่สนลูกใครแค่นั้นแหละ
อืม
มั่นใจเกินพี่เซฟนิดนึง
มั่นใจก็ยิง
เล่นเกมมันก็ต้องมีความมั่นใจนิดนึง
ไม่มีคน
มั่นใจเกิน
มายืนมองวิวอะไรมองทะเลเหรออันนี้คือมองทะเลใช่ไหมเนี่ย
ก็มองทะเล
<laughs>
พี่เอกก็เอาเกิน
พี่เต๋า พี่เต๋าโม่ พี่เต๋ากูเมอ
เต่าไม่จุ เต่าไม่จุ
ใจไม่แข็งวอ
สวยย้อนน้อง
แล้วผมควิด ผมควิดผมควิดแม่งเลยผมควิดยับ
เฮ้ยไปอยู่มุม นี่มันมุมเก่าของเต่าไม่ใช่เหรอเฮ้ย
มุมดิบเหรอมุมดิบเหรอ
ผมควิดผมควิดพัง ผมควิดยับเลย
โอ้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 
แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวก่อนนะ
อืมเนียนๆไว้
เดี๋ยวก่อนนะ
สวยย้อนน้องสวยย้อนน้อง
น้อง เนียนๆไว้น้อง
พี่โดนผมแล้วนะอันนี้อันนี้เอ้ยอัน
เฮ้ย
เอ
นี้
เฮ้ยเฮ้ย
้ย
อะไรอะไรเด็ก
เอ้ย
เออมึงเนียนมึงเนียนมึงเนียนติดบั๊กไว้มึงเนียนติดบั๊กไว้
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวติดบั๊ก
กูยิงมั่วกูยิงมั่ว
พี่เอกไม่เห็นพี่เอกไม่เห็น
เนียนติดบั๊กไว้
บอทมันก็ติดบั๊กได้พี่
กูยิงมั่วกูยิงมั่วกูยิงมั่ว
บอทมันก็ติดบั๊กได้
เหรอ
ใช่ครับ
อืม
โอเค เดินหนีไปไหนก็อยู่แถวนี้ติดบั๊กอะไรอ่ะ
แล้ว
ติดบั๊กอะไรติดบั๊กอะไร
ทำไมอยู่
ติดบั๊กอะไรน้อง
หิวไม่กิน
พี่เอกอยู่ข้างหน้าแล้วอ่ะ
โอ้โห
อยู่ๆก็หยุดเดินทั้งแบบมาหยุด